สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับก๋วยเตี๋ยวเรือหมกเนื้อครับทุกคนน่ากินมากเลยนะครับแล้วก็กี้ก็เลยเอาไปปรุงสักนิดนึงมันก็เลยหน้าตาก็คือจะรวมๆกันแล้วนะครับแล้วก็มีนี่เลยครับเป็นแคบหมูพวงนะฮะมีทั้งหมดสิบอันนะฮะไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะฮะเนี่ยเขาขายมาเป็นพวงแบบนี้ไปเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยนะครับอืมกินคู่กับกะปิแล้วก็พวกผักต่างๆเหมือนเดิมครับทุกคนไปอยากกินก๋วยเตี๋ยวครับกินด้วยกันนะครับไปหาอะไรมานั่งทานด้วยกันทุกคน แซ่บๆใส่กะปิลงไปด้วย วันนี้เป็นเส้นเล็กครับ อืม น้ำมันดูเข้มข้นมากเลยครับเพราะว่าน่าจะเป็นพวกน้ำเนื้อที่มันไหลลงไปด้วย อืม ลูกชิ้น อืม อร่อย ถั่วฝักยาวจิ้มกะปินี่คือ the best วันนี้กี้เป็น เนื้อน่องลายนะครับ มันจะมีแบบเอ็นกรุบกรุบ อืม อร่อยมาก กี้ซื้อแบบนี่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปมาแล้วก็เอาเนื้ออะไรต่างๆมาใส่เส้นเล็กของเจ้านี้เหนียวหนึบหนับมาก อืม พริกลูกโดด เยอะมากสองห่อ <laughs> เนื้อเยอะด้วยครับ อืม อืม ตับอร่อยมาก ตะเกียบกับช้อนเนี่ยสลับกันไปสลับกันมาอยู่นี่แหละ <laughs> อืม แล้วก็จิ้มกะปินะ อืมเหงื่อไหลไข่ย้อย มาเด้อแสบๆน้ำกัน อืม ชอบมากกินเส้นเล็กเนี่ย นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบสะดุ้งสะดุ้งน้ำหน่อย หวานมาก เนื้อน่องต้องเคี้ยวหน่อยนะ มันมีเอ็น ผักบุ้งนี่ต้องเป็นผักบุ้งแบบเขาเรียกผักบุ้งนาเหรอ ผักบุ้งไทย อืม ถ้าผักบุ้งจีนมันจะไม่กรอบเท่า อืม วันนี้เนื้อเยอะมากเลยครับ ประดุจดั่งการกินแบบจิ้มจุ่ม ลวกจิ้มเลยครับ อืม คิดว่าเลือกส่วนผิด ไปเลือกเนื้อน่องมามันต้องเคี้ยว ก๋วยเตี๋ยวมันน่าจะเหมาะกับเนื้อเส้นบางๆหรือไม่ก็เนื้อตุ๋นเดี๋ยวคราวหน้าทำ เนื้อตุ๋นดีกว่าครับ อืมอืม เมื่อกี้เจอตับเข้าไปเป็นหมกตับอะ หวานมาก โหระพาจุกๆ ช้อนน่ารักน่ารัก อืม อืม แล้วหลังๆก็เหลือแต่เนื้อ <laughs> เส้นหมดแล้ว เนื้อ เนื้อแน่นมากวันนี้ หาลูกชิ้นหนึ่งลูก อืม เรียบร้อยครับทุกคนก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกวันนี้นะครับเกือบหมดครับแต่ว่ามันไม่หมดมันอิ่มก่อนเพราะว่ามันรสเผ็ดแล้วก็เลยกินน้ำแล้วประกอบกับมันเป็นเนื้อน่องด้วยอะครับผมเนื้อน่องลายมันจะมีเอ็นเหนือหนึบหนับนิดนึงนะฮะมันก็เลยแบบว่าเออแน่นไวนะครับโอเคทุกคนแต่วันนี้ก็เหลือแค่นิดเดียวแค่ตรงนี้นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เพื่อนด้วยกันเยอะๆนะครับเราจะได้มีกำลังใจนะครับในการเดินต่อไปอยากให้กี้กินอะไรนะครับบอกเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย